โทนเสียงของ LISA BLACKPINK เรียกได้ว่าเป็นเสียงแบบไหน ถือว่าระดับโลกแล้วหรือยัง กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ พอดีมีข่าวว่าลิซ่ากำลังจะมีโซโล่ ใครพอมีแนวทางไหมว่าเสียงลิซ่าจะออกประมาณนักร้องคนไหน อยากรู้จะออกมาแบบแนวไหนบริทนีย์สเปียร์เนี่ยถือว่าใช่ไหมครับ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่าทำไมหลายๆ คนดูไม่ค่อยมั่นใจในศักยภาพของคนที่ได้ A ทุกด้านในการประเมินสุดโหดของ YG คนที่บอกว่าการประเมินประจำเดือนสนุก คนที่ตอนแรกตำแหน่ง vocal แค่เพิ่งมาหัดแรปทีหลังด้วยซ้ำ เชื่อเหอะความสามารถด้านร้องมีเพียงพอแน่นอน เพียงแต่โซโล่แรกเราอยากให้เน้นการเต้นที่เป็นจุดเด่นที่สุด จะเป็นเพลงแดนซ์มันๆไปเลย หรือจังหวะกลางๆ พอโยกได้ และใน part เต้นควรมีท่าง่ายๆ แบบที่คนส่วนใหญ่เต้นตามได้ เป็นท่าจำสักท่านึง ยังไงก็ปังแน่นอน ความเห็นที่ 2 นะครับผม มาโทนรีฮันน่าแต่เทคนิคการร้องอาจยังไม่เท่ารีฮันน่าแต่แรปคือแซบลิซ่าอาจต้องเพิ่ม skill การ improvise เสียงมากกว่านี้ ถ้าจะเอาดีทางการร้อง และน้องก็บอกเองว่าจะพยายามร้องให้ได้ดีเหมือนพี่ๆ ความเห็นต่อไปนะครับผม เอ้าได้คำตอบเรื่องร้องเพียวๆเลยนะ ข่าวโซโล่เนี่ยก็แค่ข่าวลือเอง ยังไม่ปักหมุดใดๆเลย แต่ลูกจิ๊บทั้งหลายตื่นเต้นกันขนาดนี้เลยเหรอ จะสนใจทำไมว่าน้องร้องยังไง อยู่ YG ไม่ใช่ได้หมดถ้าสดชื่น ระดับโลกไม่ใช่งานวัดผู้ใหญ่ลี รอผลงานออกมาก่อนค่อยฟาดกันเนาะ ความเห็นต่อไปนะครับผมสำหรับลิซ่าแล้วควรโฟกัสทักษะการร้องของลิซ่ามากกว่า จะสนใจธรรมชาติของเสียงร้องลิซ่า เพราะตัวลิซ่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง main vocal และ leader vocal ของวง เคยเห็นคนเคยโพสต์ว่าคนเกาหลีไม่เคยมีปัญหากับเสียงร้องน้อง ในการร้องเพลงภาษาเกาหลีเลย ในแบล็คพิงค์น้องคือ main เต้นกับแรปเพลงน้องก็คงออกแบบมาเพื่อคนร้องแรปเป็นหลัก และเต้นเหมือนรุ่นพี่สายแรปในค่ายนั่นแหละ งั้นแปลว่าคนชอบเพลงแนวเนี้ยก็คงรอฟัง ความสามารถน้องก็เหมาะสมกับเวลาโซโล่นะ เสียงร้องน้องคงไม่เหมือนใคร เพราะคือเอกลักษณ์ของน้องแบล็คพิงค์เสียงมีเอกลักษณ์กันทุกคน ไปต่อกันอีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผมลิซ่าพื้นฐานคือเรียนร้องเพลงมา คลิปที่คุณได้ดูคิดว่านั่นอาจจะเป็นเสียงหลบ หรือเป็น unique voice ของลิซ่าก็ได้ เสียงจริงๆเนี่ยคิดว่าถ้าเทียบใน K-POP อาจจะอยู่ในระดับที่โอเคเลย แต่เห็นด้วยกับหลายๆความเห็นนะว่าลิสแรปเหมือนคนตะวันตก โดยเฉพาะแรปเปอร์ผิวดำบวกเอมิเนมบวกทักษะการใช้รอเรือ ที่ต้องเรียนภาษาไทยมาแต่เด็กถึงจะทำได้ดี <laughs> อีกอย่างหนึ่งเผื่อหลายคนไม่รู้ตอนแรกลิสกับเจนถูกวางตัวให้ร้องนะ ความเห็นต่อไปนะครับผม ต้องไม่ลืมว่าลิซ่าคือแรปเปอร์ฝรั่งหลายๆ คนเห็นตรงกันว่าเสียงลิสเหมือนลิซ่า TLC อีกหนึ่งแรปเปอร์ชื่อดังของฝั่งอินเตอร์ นั่นเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ตกแฟนๆอินเตอร์ที่เป็น non K-pop ได้ บางครั้งเราจะพบว่าเพลงที่เราชอบดันเป็นเพลงที่ไม่ได้มาจากนักร้องที่เสียงเทพที่สุด แต่มันดันมาจากนักร้องที่มีเสียงพอเหมาะพอเจาะ และลงตัวกับบทเพลงเพลงนั้นๆ ที่สุด ซึ่งสามารถสร้างสุนทรียภาพให้ตัวเราที่เป็นผู้ฟังได้ ไม่แพ้เพลงจากนักร้องเสียงเทพๆเลย สุดท้ายแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าเพลงที่เราจะได้ฟัง จะสะท้อนตัวตนของน้องในแบบที่แฟนๆรัก บทเพลงคงจะพอเหมาะพอเจาะและลงตัวกับน้องเป็นที่สุด ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ไม่ได้คาดหวังเรื่องร้องอะไรขนาดนั้นครับ ขอเต้นบวก performance บวกแรปโหดๆก็พอ ถ้าน้องเป็น main vocal ว่าไปอย่าง เอาจุดเด่นมาโชว์ คนชอบน้องมาก ชอบเพราะเต้นและแรปเป็นหลัก เรื่องร้องน้องทำได้อยู่แล้ว เคยฟังน้องร้องใน The Show แต่ที่ว้าวมากๆสำหรับเราคือใน Lily Film ที่น้องเต้น เหนือสิ่งอื่นใดน้องมีโซโล่ด้วย น้อยคนจะมีแม้จากคนเกาหลีแท้ๆก็ตาม ยังไงก็เป็นกำลังใจบวก support น้องเต็มที่ เชื่อว่าต้องว้าวแน่ๆ ตั้งแต่โซโล่มา On the Ground ไม่ทำให้ผิดหวังเลย YG อย่าผีตอนของน้องก็พอ ถ้าอยากได้เงินนะนะ อีกความเห็นต่อไปนะครับผม เสียงน้องมีความใสสูงมาก แต่พอเวลาแรปแล้วดูดุดันและฟังง่ายดี เวลาพูดแล้วคล้ายๆกับยาย่าจริงๆนะ มีความเงี้ยวๆหน่อย แต่ยาย่าก็ร้องเพลงเพราะมากนะ ถ้าใครเคยฟัง นี่อยากเห็นลิซ่าร้องเพลงไทยช้าๆแบบเต็มๆก็ดีนะ cover ลง YouTube ช่องตัวเอง อะไรประมาณเนี้ย ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เสียงแบบธรรมชาติจะคล้ายๆฮวนน่า แต่ลิซ่าสามารถใช้เสียงต่ำได้ดี อย่างที่เห็นในหลายๆเพลงอย่างคามู อยู่ที่โปรดิวเซอร์ว่าจะเลือกใช้เสียงแบบไหน อยู่ที่เพลงด้วย ถ้าเพลงที่มีจังหวะเร็วอย่าง Pretty Savage Say So มี perf ที่ต้องเต้นเยอะๆ จะใช้เสียงที่ทำให้ตัวเองไม่เหนื่อยง่าย แต่ถ้าเพลงที่เน้นใช้พลังใช้อารมณ์ จะใช้เสียงอีกแบบ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ทั้งการแรปและการร้องไม่เหมือนใครใน K-POP ก็คือไม่เคยมีในวงการ K-POP เวลาโดนเปรียบเทียบหรือหาว่าเสียงเหมือนใคร จะโดนไปเปรียบเทียบในระดับสากลเลย ก็คือลิซ่าจะมีความอินเตอร์ในเสียงร้องและแรปไปทางตะวันตก เสียงร้องลิซ่าไปทาง angel voice เหมือนเสียงระฆังสวรรค์ เสียงสว่างใสกังวาน ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ